อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาววิศมีสาร
ดิฉันนางสาวนัสริยาหวังเกม วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามว่าทำไมดาวโลกว่าทำไมดาวโลกจึงเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียว ที่มีสิ่งมีชีวิตค่ะ
เราไปดูกันเลยค่ะ
โลกเป็นดาวเคราะห์เล็กๆ ดวงหนึ่งในเอกภพ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เรารู้จัก และที่ไม่รู้จักแต่มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้ก็เพราะโลกนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์อย่างพอเหมาะ และสิ่งมีชีวิตต้องการความอบอุ่นและแสงจากดวงอาทิตย์ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ หากว่าโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่านี้ โลกจะมีความร้อนมากขึ้น สิ่งมีชีวิตก็จะตาย หรือถ้าโลกอยู่ไกลกว่าดวงอาทิตย์มากกว่านี้ โลกจะหนาวเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะทนอยู่ได้ นอกจากนี้โลกยังมีสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่ง คือน้ำ และผิวโลกมีน้ำประมาณสามในสี่ส่วนนั่นเอง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
See you.